ทำนายุคใหม่นะครับขี้ขานวานปุ๋ยแล้ว เอาโดรนมาบินเลยนะครับ ทุกวันนี้ต้องประหยัดเวลา <laughs> เพิ่งครับ เป็นยาเป็นปุ๋ยทางน้ำนะครับพี่น้องทางใบพ่นทางใบนะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าตอนหว่านปุ๋ยเม็ดก็หว่านแล้วนะครับช่วงดำหน้าแล้วใหม่ๆช่วงนี้ก็ ลองปุ๋ยทางน้ำเบิ่งนะครับ ว่าผลผลิตเฮาสิได้หลายปานใดนะครับ